สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ นี่ครับบริเวณนี้ จะเป็นที่พักของ คน ไปหากินเนาะ คน บ้านผมนี่แหละออกหาอยู่หากินหาเห็ดนี่เขามานั่งพักอยู่ตรงนี้ แถวนี้แหละครับ เอฟ ซี มันเป็น โคก เป็น ด่านเนาะเรียกผมว่าบ้านผมเรียกว่าด่านด่าน อันนี้ตรงนี้เป็นจุด ที่เขา หาอยู่หากินถ้าแยกกันไปก็ จะนัดพบกันอยู่ตรงนี้ มานั่งคอยกันอยู่ตรงนี้นะครับมานั่งรอกันอยู่ตรงนี้แถวบริเวณนี้แหละครับ อันนี้บ้านผมเรียกว่า ด่านคอยนะครับพี่ซี นี่ครับด่านคอยเนาะ เขาจะเดินมาเนี่ยเดินมาทางนี้นะครับ ก็มานัด ถ้าเดินมาจากบ้าน ก็ ใครออกใครเดินทางก่อนก็มันรออยู่ตรงนี้นะครับพี่ซี เห็นไหมเขาจะตัดไม้ทำเครื่องหมายไว้ ใครกลับก่อนก็ตัดไว้ อันนี้ผมมาคนเดียวก็ไม่มี มันจะตัดไว้เนาะ เพราะว่าผมไม่ได้นัดใครมา นี่ครับเห็นไหม สัญลักษณ์ของเขานะครับพี่ซี เขาจะตัดไม้ไว้ตั้งนานแล้วเนาะโอ้จนใบไม้เหี่ยวแล้ว ทำเป็นสัญลักษณ์ เอฟ ซี เคยเห็นไม้ไม้อะไรนี่ครับเนี่ย ใบนี่ เขาเรียกบ้านผมว่าเรียกไม้คอยนะครับนี่ ต้นคอย นี่นะครับ ส่วน ถ้าผู้เฒ่าผู้แก่เขาเรียกว่าด่านนางคอยนะครับ ตรงนี้ ด่านนางคอยบริเวณนี้นะครับพี่ซีตรงที่ผมยืนอยู่นี่ มันจะเป็นแบบนี้ มันจะรกเนาะ รกต้น ฮักนะครับพี่ซี ต้นไม้คอยเนาะ อยู่ใน กลาง ก้นกลางหินนะครับพี่ซี ยังไม่ตายเนาะโอ้ทนทน เก่งต้นไม้นี้ ครับไป ก็ นี่แหละครับบริเวณนี้แหละ นี่อันนี้ก็เป็น นี่แหละเขาเดินคนเดินประจำเนาะ เดินทุกวัน เดินตรงนี้เนี่ย ทางเส้นนี้ เห็นไหมครับ นี่ครับก้อนหิน ก้อนหินก็ก้อนใหญ่เนาะ ผมก็ มาคนเดียวครับอีซี ส่วนช่างพงก็ไม่รู้ไปไหนเนาะเอารถไถไป ไม่ได้ถามเนาะ เอาน้องพารวยไป ไม่รู้ไปไหน ไม่ได้ถามนะครับพี่ซี นี่ครับ ทางเดินกลับเนาะ ไปหาเห็ดก็ไม่ได้นะครับ ได้ไม่เยอะ จะเอากลับไป ให้ แม่มาต่อยผัด ผัดเห็ดนะครับพี่ซี โอ้ ผมอุตส่าห์รีบเดินเนาะ รีบเดิน เผื่อจะทันเขาจะ หน่อยก็ไม่ทันนะครับพี่ซี ก็ นี่นะครับจะเป็น ทางเดินแบบนี้มีแต่รอยเท้าคนเนาะ ทั้งไปทั้งกลับ มีรอยไป หาเห็ดรอยกลับ ก็มี ตอนผมกลับนะครับในเอซีนี่ เดี๋ยวไป ถึงตรง ที่มีน้ำก็จะ พักดื่มน้ำก่อนเนาะ เพราะว่า น้ำอยู่ตรง นี้มัน ใสสะอาดใสครับ เอฟ ซี ไม่ได้ ผมไม่ได้ถือขวดน้ำมาเนาะ ผมมากินตามห้วย ตรงที่น้ำมันเป็นน้ำบ่อเนาะ นี่ครับ นี่ครับก็มาถึง ห้วยแล้วเนาะ นี่ น้ำ นี่ครับโอ้ย นี่ครับ โอ้ มากอะไรนี่ นี่ครับ แถวนี้ จะมีน้ำดื่มเนาะ นะครับ น้ำมันไหลลงมาจาก นู่นแหละครับพี่ซี บนนู่นนะบนเขานู่น ก็ นะ ครับผม ก็ดื่มน้ำเสร็จแล้วนะครับ เอฟ ซี ก็เดินทาง กลับเนาะ เห็นป่า หาชมธรรมชาติดูป่าดูเขา โอ้ไม่มี คนเดินตามหลังผมมานะ โอ้ เขาทำดีเนาะตรงนี้ ทำสะพาน สะพานไม้นะครับพี่ซี ไว้ตอนเดิน ทางกลับก็ตรงทางนี้นะครับพี่ซี ผมก็เดิน เห็นแล้วครับ ป่า แต่ก่อนนี่ วัวควายจะเยอะนะครับ เอฟ ซี แถวนี้ เขาเอาวัวเอาควายมาปล่อยเนาะ แต่วันนี้ไม่เห็นทุกวันนี้ มาหลายครั้งแล้วครับ ยังไม่เห็นวัวควายตรงนี้เลย แถวนี้เลย <coughs> ครับ ก็ ไปหาเห็ดเนาะ ไม่ได้นะครับ ได้ไม่เยอะ ไม่เหมือน ไม่เหมือนเมื่อวานนี้เนาะ เมื่อวานนี้โอ้โห เอฟ ซี นี่ละโงกขาว ดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ แต่วันนี้ไม่ ได้เยอะมันไม่ได้เนาะ อันนี้ แบบนี้ไม่ถือว่าไม่ได้นะครับ เอฟ ซี โอ้ นี่ น้ำ สวย น้ำใสเนาะ ครับ นี่ เย็นสบายนะครับ เอฟ ซี โอ้ย ขึ้นขึ้น เปียกหมดแล้ว ไปครับ ก็ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ